คุณพ่อล่าจากพะเยานะครับสวัสดีครับคุณพ่อล่า
ครับผม
ลุงล่ามีอะไรครับ
อืม
อยากจะปรึกษา คุณถนอม ว่า
ว่า
ครับ
อยากจะปลูกกัญชาปลูกกัญชงกัญชาปีนี้ทำนาก็ขาดทุนครับ อยากจะปลูกกัญชาแล้วก็
เอาเดี๋ยว เอาทีละตัวกัญชงก่อนตัวหนึ่งกัญชาก่อนตัวหนึ่งเอาปลูกอะไรครับพ่อ
จะเอาอย่างไหนก็ได้ขอมันสะดวก
โอ้ยถ้าสะดวกก็กัญชงกัญชงกัญชงสะดวกกัญชง
จะ
อืม
ไม่ต้องขออนุญาตไปหาพันธุ์มาปลูกได้เลยกัญชง
อืม
ก็ไม่รู้ว่าจะไปเอาพันธุ์ที่ไหนครับ
วันก่อนถามมาทิ้งแล้วผมเคยบอกไปทิ้งแล้วนะ
แต่ผม ไปติดต่อเจ้าหน้าที่เกษตรอำเภอ
ขอพันกันชน
เขาบอกว่า
ครับ
ต้องไปหาหนังสือสัญญาซื้อขายจาก คนที่จะรับซื้อแล้วก็ไปหาพันธุ์มาแล้วก็
ไม่
จะ
อันนั้นกัญชาอันนั้นกัญชาแต่พ่อพูดว่าอยากเอาง่ายกัญชงกัญชงนี่ไม่ต้องเลย
ครับ
อืม
ใช่กัญชงนี่ มันมีสถาบันที่เป็นองค์กรอิสระอยู่นะที่เขามีเมล็ดพันธุ์มีอะไรให้เนี่ย ผมหาไม่เจอแล้ว
ครับไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนครับ
บินช่วย อยู่ที่ภาคเหนือเลยนะผมเข้าใจว่าอยู่ที่เชียงใหม่หรือเชียงรายเนี่ยนะเดี๋ยวเราตรวจสอบข้อมูลให้ก่อนนะเดี๋ยวบินช่วยดูให้หน่อยนะ
ครับผม ครับ
ถ้ากัญชงไม่ขออนุญาตแต่ถ้าเป็นกัญชาเนี่ยต้องรวมกลุ่มเป็นวิสาหกิจอย่างน้อย8คนนะไม่ใช่พี่น้องกันนะในคนในหมู่บ้านรวมตัวกันอย่างน้อย8คน
ช่วยเหลือ
ครับ
ไปติดต่อที่เกษตรอำเภอจดจัดตั้งเป็นวิสาหกิจขึ้นมาพอก็ตั้งให้เสร็จปั๊บไปติดต่อโรงพยาบาลรพสตใกล้บ้านเรามาติดต่อทำไมบอกเนี่ยเรากลุ่มของเราจะปลูกกัญชาเมื่อจะปลูกกัญชาเนี่ยก็บอกทางรพสตมาเป็นหุ้นส่วน
อืม
นะครับแล้วทำเรื่องผ่านรพสตรพสตก็จะส่งเข้าไปที่กระทรวงเพื่อจะขออนุญาตนะครับถ้าเข้าตามกฎเกณฑ์ปั๊บเนี่ย เวลาปลูกขึ้นมาเสร็จปั๊บเนี่ยเอาดอกไปให้กับโน่นแหละกระทรวงเขานั่นน่ะ
อืม
นะครับ
เอาที่ง่ายๆก็ได้ครับเอาคันทรงก็ได้มันง่ายดี
เออง่ายเลย
เอากัญชง เอาเดี๋ยวทีมงานเก็บเรื่องไว้ก่อนนะบินกำลังหาอยู่ลุงดูทีวีไว้นะเดี๋ยวประกาศให้นะลุงนะ
ใช่หาไม่
ครับผมครับช่วยเหลือหน่อยนะครับ
อืมจะ
ช่วยเหลือหน่อยครับทำนาขายข้าวก็ขาดทุนนะ
ครับได้ครับได้ โอ้ยน่าเห็นใจนะพ่อเนาะปลูกหอมปลูกกระเทียมปลูกกระเทียมบ้างไหมแถวนั้นน่ะ
ครับผม ปลูกกระเทียมก็ไม่ครับปลูกกระเทียมก็ มันเป็นเพลี้ยครับถึงเวลาฝนตกมันก็เป็นเพลี้ยรักษายากอยากจะปลูกกันทรงมันรักษาคงง่ายกว่า
ทีนี้พ่อมันต้องมีตลาดด้วยเนาะพ่อเนาะมันไม่ใช่ว่าปลูกแล้วมันต้องมีตลาดด้วยนะ
ครับมัน ต้องหาตลาดที่ลงด้วย
อืม
นี่ผมเจอแล้ว
เจอแล้วใช่ไหมฮะ
เดี๋ยวนะ ชื่อสวพสบินลองดูสิ
สวพสเปิดเมล็ด
สวพสนะเป็น สถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูงเป็นองค์การมหาชน นะครับ ซึ่งเขาก็จะมีเรื่องของเมล็ดพันธุ์นี่แหละเรื่องของเมล็ดพันธุ์กัญชงเนี่ยนะ
ครับ
นะครับราคาก็
อยู่ตรงไหนครับท่าน
เขาก็
เนี่ยนะ
อันนี้เหมือนเขา ขายไหมฮะ
เขาขายครับมีขายครับมันจะไปรับแจกมันก็มันมีที่เขาเคยแจกเหมือนกันนะ
เขาขาย มันมีขายใช่
เขามีขายอยู่ตรงไหนครับท่าน
สวพส ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวลุงฟังรายการไปก่อนนะฟังรายการไปก่อนนะ
ครับผมครับ
สวพส
ดูโทรทัศน์ไปก่อนนะลุงนะ
ครับ
เดี๋ยวจะตรวจสอบให้เดี๋ยวจะตรวจสอบให้สถานี
ครับ อืม
ไม่ใช่สถานีสถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูงนะครับบินดูตรงนี้นะ
ครับ เป็นองค์การมหาชน
ใช่ครับ
ครับส่วนเมื่อสักครู่นี้พ่อล่านะครับสามารถไปติดต่อสวพส หรือว่าสถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูงนะครับอยู่ที่สุเทพตำบลสุเทพอำเภอเชียงใหม่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นี่เองโทรศัพท์นะครับคุณพ่อจดนะครับ
ครับ ครับ ทีมงานขึ้นหน้าจอให้หน่อยนะเดี๋ยวตาม
โทรศัพท์ 053 328 496 ถึง 8 นะครับ 053 328 496 ถึง 8 อันนี้ให้โทรไปในวันและเวลาราชการนะครับคุณพ่อ
เดี๋ยวบินจดเบอร์ไว้แล้วก็โทรไปบอกพ่อล่าแกด้วยนะแต่แกจดไม่ทันหรอกเมากัญชงอยู่
ได้ครับ <laughs> เออ
<laughs>